ข้าวหอม
ลูกค้าคนสวยพุ่นน่ะนั่งแบบ
สวยปะ
อะไรเอ่ย
แซ่บ
แซ่บไหม
แซ่บ
อืมแซ่บก็กินเยอะๆ
ปลาเก่งค่ะต่อปะ
<laughs> ลูกค้า
อืมกางเกงผ้าโก
อันนี้ลูกค้านี่ลูกค้ามาแล้วแต่ละมือแต่ละวัน
ผ้าโก พัดร้อนอ่ะ
เลยเก่าเก่า
เต้นดี
อ่า แต่ละ day
ก็ได้มือ
เขากำลังฮิตเนี่ยคำว่าแต่ละ day นี่เอา
ก็เลยมือ
ไอ้ป๊อปจังหวัดเราเก่าบ่
มื่อนี้สิมาขายเก่งมื่อนี้สิมาขายเก่งเด้อจ้า
เอออ่ะ เอออ่ะอ่ะ
แล้วนี่คือกางเกงคาโก้สีอะไรก็ไม่รู้นะคะร้อยเก้าสิบเก้าบาท
อืม
ร้านร้านสามปอ
เออ
อันนี้คือขายถูก
ใส่แล้วสวยไหมสวยไหม
อันไซส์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 อันสาม
ใส่อะไร
เอ็กซ์ แอล นะคะ สาม เอ็กซ์ แอล
อืมบอกไป
ได้สามปอ
ขาย ขาย ขายทั้ง
สามแอล ครับผม
ขายทั้งของกิน ขายทั้งเสื้อผ้าก็ว่าไป
นี่นะคะคือ
เออ อันนี้
ชีสบานชิ้นละห้าบาทนะคะ
เออ เป็นไฟอร่อยไหมคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
ใส่ผงเยอะมากแดงจึงคืง
เยอะมาก
แต่ว่าใช่เป็นว่าสิบบาท
คุณ
บ๊ายบายค่ะ
บายบายยังไง <laughs> ยังไม่จบคลิปจะบาย
เอาละ
<laughs> ได้บ่ได้จักโตไป โอ้โห ฉันชอบมากนะเสื้อเขาเนี่ยเห็นไหมน่ะเสื้อสวยบ่
อันนี้
เจ้าเจ้าเห็นเจ้าใส่เหรอยายหลอนตัวนี้ไหม
อันนี้งามมาก
เนาะ
อันนี้งามมากอันนี้คือยังยังลดราคาอยู่ที่แนะนำมาให้มาซื้อลดราคาอยู่
โอ้เดี๋ยวว่ามีดอกลูก เอา
พรีเซนเตอร์รีวิว
เอา เอาทำไมเออ
นี่อยากให้
จับมาจับมา จับมาจับกระโปรงมา
กอบอก
จับกางเกงมาเร็วๆเออเอามา
คุณซ้ายซ้ายกับกระโปรงกระโปรงอยู่อะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
กระโปรง
อ่ะเอามาปรางเอาตัวหนึ่งอ่ะ
ก็กินครับ
กระโปรงนะคะแต่ว่าแต่ข้าง
เร็วเร็วอ่ะ
ตอนแรกไม่ก๊อฟ
ในจะเป็น
เออ เป็นอะไร
มันคือกางเกงกระโปรงกระโปรงกางเกงนะคะ
เป็นกางเกงค่ะ กระโปรงกางเกง
อืม
มันไม่โป๊
กันโป๊นะคะ
มัน
ราคา
เอาไงอันนี้โป๊
น่ารักมากโอ้ น่ารักมาก
ราอันนี้ไซส์ M นะคะ
โคทุกปั๊บ
มาจากมาจากอะไรเนี่ย มาจากจีนเหรอ
ไม่โป๊นะคะใส่ยังไงก็ไม่โป๊นะคะแหกขึ้นมาไม่โป๊เลยนะคะ
นี่นะคะไม่โป๊
ผู้ชายลวนลามไม่ไม่เห็นนะไซส์อย่างวะเนาะ
ใส่อย่างคะ
เออไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะเอ็กซ์แอล
ราคาเท่าไหร่คะ
สีดำ
ราคาเท่าไหร่คะ แม่ค้าน้อยอ่ะ
ไอ้ป๊อบจักบาท
พรีเซนเตอร์น้อยอ่ะราคาเท่าไหร่เอ่ย
ร้อยห้าเก้าร้อยห้าเก้านะคะ
โอ้ร้อยห้าเก้าสวยมากเป็น
ถูกมากสีดำ
กับเธอพอดีเลยนั่น โอ้คืองามไทยล่ะ
เขาเป็นผู้หญิง
หืมลูกแม่ค้ากับอัศจรรย์ได้ปุ่นปุ่นพวดพวด
ฟังกูอยากเห็นมันใส่เสื้อแบบเนี้ย
ใส่ไหนไหนเอามาดูซิ
เห็นใส่เหรอ อยากเห็นใส่แบบนี้มันตัวยังไง
อืม
เอาอันเซ็กซี่ได้ดิเดี๋ยวหาให้แป๊บนึง
เอาตัวยี่สิบเก้าบาทมาสักตัวสิ
นี่อันไหนพี่เป้า
ตัวยี่สิบเก้าบาทก็มีเด้
ไม่ใช่ตัวนี้
เอาเอาถุงมา
<laughs> ไม่ต้องเอามาโชว์เลยตัวนั้นน่ะ
สวย
อะไรอ่ะ
ฮัดฮัดฮัดเลยนะคะนี่ฮัดเลยฮัดเลยฮัดจริงๆไว้บอลเหีย
เอาลูกแค่หานั่นใคร ใคร ใครใหญ่ใส่ไม่ได้นะคะ ใครใหญ่ใส่ไม่ได้
อัดอิงติ่งเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะโชว์หลัง
เอาไปข้างนอกไปข้างนอก
หลังสวยๆเลิศๆก็จะใส่แบบ
เออสวยเลิศสวยเลิศ
แต่ว่าใครใหญ่ใส่ไม่ได้นะคะต้องใช้มาเล็กนะคะ
เออ เบิ่งมาฝางใจในนั้นนั่น
นี่นะคะ สวยนะคะ แล้วก็จะยืด
ลูกค้าลูกค้าพี่ป๊อปเนี่ยลูกค้าร้านสามปอ
ร้านร้านสามปอนะคะ
อืม
ไซ
ตอนนี้ตอนนี้ยายบอลตอนนี้
เบิ่งน้องกับหัวพอน้อง น้องหัวเลย
ซื้อสุภาพเพียกระเป๋า
มาจากว้า
เหรอ
ดูมันมีห่อหลายๆนะคะนี้มีห่อทุกอย่าง
ยี่ห้ออันอัตมาเดยโดยโดย
ขอโทษนะคะ
แม้แต่กางเกง เซ็กซี่มากเลยนะคะ
กระป๋อปิงปองปอ
พี่บอลอะไรวะ
หืม
ปกป้องปอเปเปอร์
อยากมาก
ชีดบอลไผล่ะลูกนี่ชีดบอลใครเอ่ยมาเอาเด้อ
ของคอย
ไม่ใช่ไม่ใช่ของพี่มะปรางตั้นนั่นของพี่ปองกินหมดแล้ว
รีวิวอย่าง
ได้หรือยังกางเกงอ่ะได้หรือยัง
มารีวิวทำไมอ่ะนะ
แบบเสื้อแบบ อันนี้ยี่สิบเก้าบาทอลังการมาก
เซ็กซี่
เออเธอไปอีกเธอไปอีกเธอไปหน่อยหน่อยให้มันเห็นเนี่ยเธอไปอ่ะ
เป็นยังล่ะ
พี่ป๊อกอยากได้กางเกงตัวนี้ เอาเบนเข้าไปเอาน้ำเอามาใส่มา
เดี๋ยวเดี๋ยวบอกกันนี่มันเป็นยัง อืมบัวแบบนี้
เป็นหยังล่ะ